FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันณนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ ข้าวเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานกับร่างกาย และเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับชาวไทย เพราะคนไทยนั้นนะครับนิยมกินข้าวร่วมกับกับข้าวต่างๆในทุกๆวัน การพยายามจำกัดน้ำตาลในเลือดหรือควบคุมพลังงานที่ได้รับในแต่ละวันนั้น อาจโดยเน้นให้มาที่การลดปริมาณข้าวที่บริโภคในแต่ละมื้อลง อาจจะส่งผลให้เรานะครับไม่อิ่มท้องเหมือนเช่นเคย แต่ข้าวกข43นั้นอาจเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของคนที่มีปัญหาเหล่านี้ด้วยคุณสมบัติคือมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวชนิดอื่นๆโดยทั่วไปสำหรับครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติจากกลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกรม่วงงานจังหวัดสระบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ประจวบด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นให้พี่ประจวบครับแนะนำตัวเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับผมประจวบวงศานินนะครับประธานกลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรปลูกพืชปลอดภัยม่วงงามนะครับอยู่ตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ
ครับทำไมพี่ประจวบอะครับถึงมาสนใจในการปลูกข้าวกข43นี้ได้ครับ
คือข้าวกข43ที่ทางโภชนาการก็พูดคุยถึงเรื่อง ดัชนีน้ำตาลต่ำก็สนใจมาปลูกพอดีกับคนที่รักษาสุขภาพในเรื่องของค่าน้ำตาลในเรื่องของเบาหวานอะไรประมาณนี้ก็เลยหันมาสนใจก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ2 รอบที่ผ่านมานี่ครับ
อืมครับในตอนที่พี่จะเริ่มปลูกนะครับพี่ไปหาเมล็ดพันธุ์มาจากที่ไหนครับพี่
คืออันนี้ที่ศูนย์ข้าวศูนย์วิจัยข้าวครับเขาเอาพันธุ์มาให้ครั้งแรกครับ มาทดลองปลูก
อืมศูนย์วิจัยข้าว
ครับผม
ครับแล้วเรามีวิธีการปลูกยังไงบ้างครับต้องปลูกในนาหว่านหรือว่าเป็นนาดำครับพี่
คือที่ปลูกที่ผมศึกษาดูก็ปลูกได้ทั้งนาหวานน้ำตมนาหวาน สำรวยคือหวานแห้งอ่ะเนาะแล้วก็นาดำแล้วก็โยนได้ทุกระบบครับที่ศึกษาดู
ครับ อืมแล้วนาหนึ่งไร่นะครับพี่เราใช้ข้าวปลูกประมาณกี่กิโลกรัม
ประมาณ15 กิโลครับ15 กิโลถ้าหวานน้ำตมก็ประมาณ15 กิโล แต่ถ้าหว่านสำรวยหรือว่าหว่านแห้งเนาะจะได้แบบจะใช้ประมาณ20โล แล้วก็ถ้าเป็นนา
อืม
ดำหรือนาโยนแต่ดำเดี๋ยวนี้เป็นดำเครื่องนะฮะดำรถก็จะใช้ประมาณ15โลเช่นเดียวกันครับไม่เกินนี้
อืมครับในตอนที่เราดูแลระหว่างเราเก็บเกี่ยวเนี่ยครับพี่เรามีการดูแลยังไงบ้างครับ
คือการดูแลข้าวกข43ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากก็เหมือนพันธุ์ข้าวทั่วๆไปครับผมแต่เพียงแต่ว่าข้าวพันธุ์นี้จะอายุสั้นกว่าข้าว ประเภทอื่นสักนิดนึงสั้นกว่าหอมปทุมสั้นกว่า ข้าวสายพันธุ์อื่นประมาณสัก10วันครับ10วัน10กว่าวันประมาณนี้ครับไม่เกิน100วันครับ
อืม
แต่ข้าวพันธุ์อื่นประมาณ120ครับ
ครับเราเคยมีประสบปัญหาเรื่องโรคหรือว่าแมลงรบกวนไหมครับสำหรับข้าวกข43เนี่ยครับ
ก็ยังไม่เคยนะฮะที่ปลูกมา2รอบแล้ว2ฤดูกาล2หน้าแล้วก็ยังไม่เคยมีประสบปัญหาในเรื่องของโรคอะไรต่างๆฮะโรคแมลงรบกวนอะไรยังไม่มีนะครับในเขตผมจะไม่ค่อยมีเขตเสาให้จะไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนเท่าไหร่จะมีน้อยมาก
อืมอายุประมาณกี่วันครับพี่ถึงเริ่มเก็บเกี่ยวได้ครับ
ที่ถ้าทำข้าวขาวก็ประมาณ100วัน105วันประมาณนี้ครับแต่ถ้าทำข้าวกล้องอย่างที่ผมทำขายอยู่ก็ผมจะทำขายเป็นข้าวประเภทข้าวกล้องข้าวซ้อมมือประมาณเนี้ย <coughs> ก็จะอยู่ใน100ไม่เกิน100วันครับ
ไม่เกิน100 วัน
ก็จะเก็บเกี่ยวครับกำลังจะเหลืองพะพึงคือรวงหนึ่งจะมีแก่เต็มรวงประมาณ4ส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งยังเป็น ยังไม่แก่จัดยังเป็นน้ำนมอยู่บ้างอะไรเงี้ยพอสีออกมาแล้วมันจะมีเม็ด สีเขียวๆปนเล็กน้อยอะไรเงี้ยจะทำให้ข้าวมีรสชาติดีหวานนุ่มแล้วก็ทานอร่อยครับ
อืมครับผม คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ Farmer Space Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีค่ะหัวหน้า
มีออเดอร์จากลูกค้ารายใหญ่สั่งของมาลูกค้าอยากได้สตรอเบอรี่50 ตัน GAP ยังไงรบกวนคุณจัดการออเดอร์นี้ให้ผมด้วยนะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะไล่คุณสมศักดิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอดีอยากจะสั่งสตรอเบอรี่50 ตัน ไม่ทราบว่าคุณพี่จะจัดหาให้ได้ไหมคะ
ช่วงนี้สตรอเบอรี่หมดนะครับเอาเป็นตะขบไปก่อนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ไม่มีเลยครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอดีทางเราอยากจะสั่ง
หมด ไม่มีเลยจ้า
หมดเลยครับหมดครับ
หาไม่ได้เลยช่วงนี้มองมีเลยจ้า
ยามนี้เก็บเกี่ยวไปทันพืช
หมดทุกผลไม้เลยเจ้า ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็ลองให้เราช่วยสิ ด้วย Cropper ระบบจัดหาผลผลิตทางการเกษตร ที่ช่วยให้คุณวางแผนการจัดซื้อ รวมถึงสำรวจราคาผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ ติดต่อให้เราช่วยจัดหาได้เลย โทร 093-317-1414 ย้ำ 093-317-1414 เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจเรา
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วในเรื่องของราคาขายและช่องทางการจำหน่ายครับพี่มีที่ไหนบ้างครับ
คือราคาขายถ้าที่ผมขายอยู่ที่ผมทำจำหน่ายอยู่นี้เป็นข้าวกล้องข้าว ซ้อมมือก็จะโลละ40 บาทติดต่อที่กลุ่มนี้ได้เลยครับกลุ่มส่งเสริมอาชีพนี่แหละครับผมแต่ถ้าเป็นข้าวเปลือกที่มีสถานที่รับซื้อก็ตอนนี้ก็มีเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีแต่ตอนนี้มีปีนี้มีสถานที่รับซื้อหลายที่แล้วหลายหลายตลาดหลายๆโรงสีเขาก็รับซื้อเหมือนกันครับราคาก็จะ พอสมควรครับเท่ากับข้าวตัวพันธุ์อื่นๆครับ
อืมครับผมอนาคตสำหรับข้าวกข43นะครับในความคิดของพี่ประจวบนะครับจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือก็น่าจะไปได้ดีนะเพราะว่ามีคนตอนนี้คนหลายหลายระดับอายุช่วงอายุอะระดับช่วงอายุก็คือหันมารักษาสุขภาพกันมากขึ้นแล้วเกี่ยวกับคนที่เป็นความดันเบาหวานกันมากก็จะหันมาทานข้าวกข43กันมากขึ้นแล้ว ที่ผมจำหน่ายอยู่ก็จะเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือก็ยิ่ง ดีต่อสุขภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยก็จะจำหน่ายได้ช่องทางจำหน่ายก็จะรู้สึกว่าจะ กว้างออกเรื่อยๆครับมีคนติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันในเรื่องของกข43แต่การที่จะทำข้าวกข43นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเพราะว่าข้าวสายพันธุ์นี้ตอนเก็บเกี่ยวต้องเป็น จะเน้นกว่าสายพันธุ์อื่นๆก็ตรงที่ว่าการเก็บเกี่ยวจะต้องเป็นพื้นที่ที่ช่วงพอเริ่มมีน้ำนมประมาณครึ่งรวงก็ต้องให้น้ำแห้งอะ
อืม
ถ้าไม่ปล่อยน้ำแห้งเลยถ้าไปเกี่ยวเป็นแบบเป็นน้ำเป็นโคลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเมล็ดข้าวจะแตกหักง่ายไม่สีออกมาแล้ว ปริมาณต้นข้าวจะได้น้อยได้ปริมาณข้าวต้นน้อยจะป่นเป็นข้าวหักครึ่งซะเยอะคือเหมือนแก่แล้วเป็นข้าวที่อิ่มน้ำอวบน้ำมากเกินไปอะครับ
อืม
ครับต้องมุ่งเน้นตรงช่วงจะเก็บเกี่ยวนิดนึง
ครับผมถ้ามีคุณผู้ฟังนะครับฟังมาถึงตรงเนี้ยครับมีคนที่เริ่มจะสนใจอยากจะลองปลูกข้าวกข43ดูบ้างครับพี่ประจวบเองครับจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับพวกเขาบ้างครับ
ครับ คืออันนี้ผมก็จะแนะนำในเรื่องในจุดที่หลายๆคนสนใจก็เขาก็คงจะต้องหาข้อมูลมาเป็นพื้นฐานบ้างแล้ว แล้วก็อีกส่วนที่จะแนะนำได้ก็ในเรื่องของ ดูพันธุ์ข้าวที่มาของพันธุ์ข้าวอ่ะที่เป็นมาจากศูนย์ข้าวชุมชนจากข้าวอะไรที่มีการรับรองหน่อยถ้าไปเอาแบบชาวบ้านรู้จักกันซื้อเอามาอย่างเงี้ยการที่จะมี พันธุ์ปนก็น่าจะเยอะอยู่การที่จะ พิถีพิถันเรื่องพันธุ์ข้าวก็น่าจะไม่มากนักแต่ถ้าได้จากศูนย์วิจัยศูนย์ขยายพันธุ์ข้าวอะไรอย่างเงี้ยกับศูนย์ข้าวชุมชนที่มีการรับรองแล้วอะไรแล้วจากหน่วยงานภาครัฐหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็ พื้นที่ผมว่าน่าจะปลูกได้กันหลายๆพื้นที่แหละครับหลายๆทั่วประเทศน่าจะปลูกได้แล้วก็เพราะอายุการเก็บเกี่ยวก็จะสั้นกว่าสายพันธุ์ข้าวอื่นๆนิดนึงแล้วก็การดูแลการเก็บเกี่ยวในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวก็จะ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยคือจะต้องเน้นในเรื่องก่อนเก็บเกี่ยวประมาณสัก10 กว่าวันอะไรเงี้ยให้น้ำแห้งให้ดินแห้ง นิดนึง
อืมครับ
จะได้ผลผลิตข้าวที่ดีหอมนุ่มพอดีครับไม่หอมมากหอมน้อยๆอ่อนๆแล้วก็ข้าวเป็นข้าวที่ไม่แข็งกระด้างนุ่มพอดีสำหรับคนที่ไม่ทานข้าวแข็งแล้วก็ไม่อ่อนมากครับผม
อืมครับผมสำหรับกลุ่มของส่งเสริมอาชีพเกษตรกรม่วงงานเนี่ยครับพี่ประจวบเองครับจะขยายธุรกิจไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ครับผม คือกลุ่มผมเป็นกลุ่มที่ไม่ใหญ่มากนะกลุ่มเล็กๆทำในชุมชนในหมู่บ้านก็จะมี ทำในครัวเรือนเป็นหลักแล้วก็บางทีก็จะมี สมาชิกในกลุ่มมาช่วยบ้างมาในเรื่องของบางทีไม่ทันก็จะมีออเดอร์เข้ามามีสินค้ามีลูกค้าสั่งเข้ามาสินค้าเพิ่มขึ้นก็จะเรียกสมาชิกในกลุ่มมา ช่วยครับก็ไม่เยอะมากนะแต่ถามว่าทิศทางที่จะขยายเพิ่มเติมของกลุ่มก็มันขึ้นอยู่กับ กำลังงานที่แล้วก็ตลาดตอนนี้ก็ถือว่ายังพอเหมาะสมกันอยู่ยังสมดุลกันอยู่ยังไม่มากในเรื่องของต้องใช้แรงงานอะไรมากนักครับ
อืมครับผมสุดท้ายเนี่ยครับอยากให้พี่ประจวบครับฝากช่องทางการติดต่อของกลุ่มเองหน่อยครับหรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางออนไลน์ยังไงบ้างครับ
ครับผมเองก็เป็นประธานกลุ่มส่งเสริมอาชีพเนาะก็ใครจะติดต่อเข้ามาที่สนใจ เกี่ยวกับ ข้าวสุขภาพอย่างที่บอกไปแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้โดยตรงที่เบอร์กลุ่มของ ประธานเบอร์ของกลุ่มเองก็ใช้เบอร์เดียวครับ 089-241-9823 โดยตรงเลยมีปัญหาก็ปรึกษาได้สอบถามได้แล้วก็มี ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้ครับเบอร์ 0892419823 ครับเบอร์เดียวครับ ต่อได้เลยครับ
ครับผม ครับครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้ฟังสาระความรู้นะครับและเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวกข43การดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวและส่งขายให้กับผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่ประจวบจากกลุ่มส่งเสริมเกษตรกรม่วงงานจังหวัดสระบุรีขอบคุณมากนะครับ
ครับ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตร จากฟาร์มเกษตรกร ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-317-1414 แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน EP ถัดไปเร็วๆนี้ เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน สวัสดีครับ